สามเมตรห้าสิบ แต่บ่ได้ใช้ติ้นเสาเนาะใส่เอาหินตั้งเอาบ่หรือว่าเจ้าพังดินอันนี้ เอาไม้ตั้ง
เอาไม้ตัง
เจ้าห้าเด้อใหม่เด้อ
โดย
ตัดเอา
โดยให้เจ้าตัดไว้แล้วเด้อไอ้ต้นเด้อคันให้ดีขายมือได้แล้วตัดมือนั่นความหมายหันบ่าวสัญญาสื่อหาเสาหันทุกคนเนาะเพราะว่าในนี่มันมีซ้ำแล้วแม่นบ่
โดย
กาวออกมานี่หนึ่งสองสามนี่สามนี่มันเพียงแล้ว
เออถาม เออเป็นห้องหนึ่ง
และสี่นี่นี่
อืม
ห้านี่นี่นี่
เออโดย
ห้านี่นี่นี่
อืม
ทางนี้ประตูใหญ่อันหนึ่งทางนี้ทางนี้แอมเลยทางนี้
เออ
แอมเลยทางนี้กับแอมคือกันแต่ว่าจง ประตูใหญ่ออกมานอกซ่าขั้นมือนี้เจ้าบ่มีเวียกเฮ็ดกะคือว่าแหละตนยังเป็นไข่เนาะให้เจ้าเฮ็ดอันหางมาด้านหักก็ได้บื้ออื่นคอยสิซื้อสังกะสีมาแล้วก็มุ่งเลย
บ่คอยยังยังอันนั้นยัง
ยังบ่ ยังบ่พร้อม
เมียคอยยังไข่ระยะคอยไข่
เอออาจารย์เจ้าไข่
เออคอยอันนี้คอยว่าอันนั้นเลย งานเวลามา
อ๋อ
ยังไข่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ลุก
อายะยังไข่เนาะ
มันบอกบ่ยากคอยนะคอยคอยคอยได้บ้า
ค่าจ้งค่าจ้างนี่ก็บ่มีรายได้เผยให้เฮ็ดซอยไอ้ต้นหั่นแหละ
เอาคอยคอยคอยสิคอยทำนี้เด้อคอยสิเว้า
โดย
คอยสิคอยนำเจ้าเด้อ ห้า
ห้าล้าน
เออ
โอ้ค่าห้าล้านก็จ้างสร้างเลี่ยมพู้นแล้ว
เออถ้าได้เจ้าเจ้าชายคอยกัน
คิดว่าล้านช่องล้านนี่แหละบ่มีเงิน
เอาคอยคอยชี คอยกับโบมีคือกัน เขาคอยเนี่ยก็ออกแน่แอมแน่แกทำนั้นแหละ
ปาดเท่าทุกคนเลยเบิ่งถ้าถามสร้างเหลี่ยมก่อนเด้อสันเด้อ
เออเออเอา
คันสร้างเหลี่ยมว่า ซ้ำราคานั้นใดก็สิให้สร้างเหลี่ยมเฮ็ดเลย
เออเอา
เอาทุกคนได้เปิดภาพมากก็อยู่ที่เฮือนนายต้นและเวแบนเนาะทุกคนเนาะ สบายดีสนใจ โอ้สบายดีเอาสบายดีอันนี้
สบายดีป่ะ
อ่าสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
สบายดี
สบายดีนั่ง อ๋อเท่าทุกคนเลย เพื่อสิมาหอดจอดถึงกับบริธรรมดาได้บ่สัญญากะ เมื่อย <laughs> เมื่อยน้ำถนนหนทางทุกคนเลย
เดี๋ยว
ว่าสิอัน
ฝนตกพร้อมเนาะ
โดยแม่นว่าสิเอาบ้านมาเมื่อนี้บ้านกระวงกบเพิ่นมาบ่ได้ เพิ่นว่าบื้ออื่นก่อนเด้อว่าบื้ออื่นบื้อฮื้อก่อนว่าเบิ่งเบิ่งหนทางก่อนว่าก็เลยว่าเอาเอาอดเอาก่อนทุกคนเลย
เออมันฝนตกดิ มีหาทาง
ทางเฮาก็ได้มาหาเพิ่นเนาะเอาขนมเอา สร้างกะคอกินทุกคนเลย โอ
สบายดี้ป่ะเดี๋ยว
โอ้ขนมห่อนนะจับดีๆเด้อมันเหี่ยเด้อ
นะ
โอ้หยาดกันแหละ
เดี๋ยวไอ้ข้างเลยนี่
เอาแบ่งกันดีๆอ้ายบ่ให้ได้สันใด
อืม
อ๋อ เอากินกินเบิ่งสิขึ้นไปทำสางก่อนวันนี้ คือว่าเพิ่นมาแล้วทุกคนได้ผู้ที่มาเฮ็ดเฮือนน้ำไอ้ต้นนี่เนาะ เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้มาเฮิงไปได้นี่ฮะ
มาเมื่อกี้นี่รถ
มากินนี่
เออ
โอ้ไอ้ต้นก็เป็นไข่ก็ยังบ่สว่างอยู่บ่ไอ้
ยังบ่ช่ว่างเลย
บ่จักสว่างปานใดเนาะ
เออ
สิไปใส่ใช้หม่องนี่
ไปใช้พุ่นละเช่พุ่นละ
ไปใส่เซ่
เออ
มีอยู่ว่าป่าใหญ่ลายแล้วเนาะ
เออลายอยู่ ใช้พอได้กิน
พอได้กินทุกคนได้อืม เพิ่นว่าพอได้กินเพิ่นว่า
เออ
อันบืออื่นสิเอาเศร้ามาบืออื่น
เออ
สิเอาเศร้ามาหาเศร้าทุกคนเลย สามเมตรห้าสิบแม่นบ่จะวายต้น
เออ
โดย
สามเมตรห้าสิบ แต่บ่ได้ใช้ติ้นเสาเนาะใส่เอาหินตั้งเอาบ่หรือว่าเจ้าพังดินอันนี้ เอาไม้ตั้ง
เอาไม้ตั้ง
เจ้าห้าเด้อใหม่เด้อ
โดย
ตัดเอา
โดยให้เจ้าตัดไว้แล้วเด้อไอ้ต้นเด้อคันให้ดีขายมือได้แล้วตัดมือนั่น
อืม
ลิ้นก็สิซื้อมาใหม่ทุกคนเลยลิ้นอันนี้ลิ้นป้นหนาม ขี้ขันอยากไปชงเขาขี้ขันอยากเที่ยงเงินสี่ชาห้าสิบนี่ ลิ้นป้นหนามก็มี
นี่ลีนตัวน้ำ
ป้นหนาม
บ่จะบ่ส่งเขาล็อกชื่อเลย
โดย
ซ้ำนี้
บ่อยากให้เขาเจ้าเสียหนานะเนาะ
โอ้
กระเป๋าไว้นี่แหละบ่แหละ
บ่ปากก็ใช่ก็ได้ใช่ยินออกนะ
ยินออกกระไดบ่มันบ่อยู่นำกันบ่
ได้
อ๋อ
เล่นมันอยู่เทิงน้ำอยู่
อันนี้จะได้ลืมหมดเลยอันนี้แล้วทั้งนาหันได้ก็ออกไปห้องหนึ่งได้พอ
โดย
ก็ออกทางนั้นห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งแหละหลังจากนั้นแล้วก็ก็ออกมาอีก
โดย
ไปลงไปหลุมไปยันเจ้าบ่เข้าใจทุกคนเลย สิบอกเนาะ ตั้งวงในบาวสัญญานี่ให้ตั้งในนี่นี่วงหนึงนี่ วงใหญ่
โดย
แต่ว่าเฮือนในต้นนี่ต้องได้อยู่ได้
อยู่แล้วมันเช่เด้
มันเซ่บ่อยู่บ่ได้ทุกคนเลย
ต้องได้ได้อยู่แล้วเด้มันเช่มาพี่
ไม่อันนี้ก็ได้เปลี่ยนเด้อนี่ใหม่อันนี้เด้อ
โดย
อันนี้นะหันอามาอยู่ต้นนึง แล้วก็ชิยั่วนี่ก็ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนหมด
นี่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  ความหมายหันบ่าวสัญญาสื่อหาเศร้าหันทุกคนเนาะเพราะว่าในนี่มันมีซ้ำแล้วแม่นบ่
โดย
กาวออกมานี่หนึ่งสองสามนี่สามนี่มันเพียงแล้ว
เออสาม เออเป็นห้องหนึ่ง
และสี่นี่นี่
อืม
ห้านี่นี่นี่
เออโดย
ห้านี่นี่นี่
อืม
ทางนี้ประตูใหญ่อันหนึ่งทางนี้ทางนี้แอมเลยทางนี้
เออ
แอมเลยทางนี้กับแอมคือกันแต่ว่าจงประ ประตูใหญ่ออกมานอกซ่านอันนี้
โดย
นอกซ่านว่าเขาหมายว่านอกซ่านนี่บอลล่างถวยนี่นี่เด้
โดย
บอลล่างถวย
โดย
เข้าใจอยู่หรอวะ
เข้าใจ
เข้าใจเนาะ แต่ว่าเฮือนนี่ต้องได้อยู่ใหม่ทุกคน
โอ้อยู่ไม่แล้วมันเชไปพุ่นมันเลยมันไป
เบิ่งดูใหม่ครบบ่คอยสืบมา ตามที่บ่าวสัญญาอะไรเบิ่งกี่ครบทุกคนเนาะ
ครบเนาะ
อืม
ครบอีแล้ว
ตัวนี้หันเปลี่ยนตัวนั้นเด้ตัวที่คอยให้เปลี่ยนหันเด้ใหม่สี่เมตรไอ้ต้นว่าสี่เมตร
อืม
ถึงแล้วไอ้ต้น บอกว่าสิบ่เทิง คอยว่าตัวเดียวตัวนี้สี่เมตรเช้าได้ไหนได้
เอาก็ เทิงล็อก แม่เรือเจาะนี่ดู
มาตัวนี้หันตรงมันนี่ตัวนี้ตรง
เออ
ตรงกับอันนั้น
สีนัว
ค้างสิยั่วนั่นบ่นี่ตรงมาพี่เออยังสิยั่วเนาะ
สีนัวบ่มี
สิยั่วบ่มีทุกคน สิยั่วนี่ก็บ่ได้หลายดอกเนาะ
บ่
สองอันเนาะ
บ่เลย คันใครซับพางนั้น ก็ยัง
ยังสีโต้เนาะ
ยังขี้โต
สีโต้ สีโต้บัดนี้หาถึงตัวนี้เลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ยังอีกทุกคนเลย
ยัง
คิดว่าครบยังบ่ครบได้เนี่ย
บ่ครบเลย
เดี๋ยวสิจดรายการใหม่อีกมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
อันนี้นับเบิ่งดูตัวนี้ครบบ่ข่อยเอาเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สาม
เจ็ดแปด
สี่ แปดนั่น
แปดพี่พี่พี่ นี่ เฮ้นี่
เออแปด
อันนี้จะเป็นต้งมัน
ตัวนี้คือว่าสั้นรถตัวนั้น
บ่สำคัญได
สำคัญบ่
โดย เจ้าก็เบิ่งมันสวดยาวไปผู้
โอ้
ให้เจ้าไล่เบิ่งดูตัวได้เนี่ยยังบ่พอเจ้าผู้ว่าอันเฮ็ดได้นะฮะให้เจ้าไล่เบิ่งดูขอยสิสั่งมาบัดเดียวเขายังส่งซ้ำโตเขาเจ้าบ่มาส่งได้
ข้างตัวนี้ไม่ใช่บ่มี
อ้าวค้างตัวใด เอ้าทุกคนเลย
นี่นี่ ก็ออกทองหนึ่งดิ
ตัวหนึ่งอันนี้เนาะ
เออ
สอง
สอง
สองตัวใด
คันนี้เทียบเนี่ย
ฮะ
เทิงเลยเทิงอันหนึ่งช่องสอง
เออซองหน้าเท่าไรเลยฮะ
ช่องวะ
สิบห้าบ่
ใจตลาดเม็ดด้วย
เออไอ้เด้อ
โอ้คิดว่าไม่สิพ่อบ่พ่อเนาะ
บ่พอบ่นี่อันนี้อันนี้นั่น ทางอันนั้นคือก่อน
อืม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 
มันเทิง แต่ทำกันกับตัวนี้ยาว
นั่นเตกตา
คือมันใช่รถตัวนี้นี่ พอเพียงนี้กับเพียงเพียงเช่านี้
แต่ว่าไม่ต้นนี้ค่อยซื้อครบแล้วเนาะ ครบแล้วต้นนี้
ใช่ อันนี้ครบแล้วนี่
แปดเรืออีกกับจักสองสี่หก
เออเรือนั้นเรือดีขึ้นเรือ
เจ็ดแปด บ่ได้เรือแล้วก็ออกทางนั้นอีกเด้
เออก็เอาพันบ่เรือบ่เรือพอดี
<laughs> โดย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ๋อยังอยู่เลยทุกคนเนาะยังลายเติบ หนาเท่าไหร
สิบสี่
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 สิบสี่ซองเนาะ
เออ
บัตรชิยั่วเนี่ยก็สิบสี่คือกันนะวะ
สิบสี่คือกัน อันนี้บ่แม่นสิงัวตัวนี้ คือนั่นก็สิบสี่
เออคือกับค้าง
เออ
บัดนี้ชิยั่วนะตัวเสียออกมานี่
สิสิงัวนั่น ก็ทำกันกับตัวนี้เลยนี่
กับสิบสี่คือกัน
โอ้แมนบ่ถึงเนาะ นี่ตัวนี้
เนี่ยตะกันบอลเชียน แปด
เออ นี่สิบมาสิบสามนี่
เออน่าสิบสามเนาะ
เออ
จะดึงแมทดูห้องหนึ่งนี่มันได้เท่าไรตอนไปดึงแมทดู อยากเบิ่งทุกคนเลย อืม
มันห้าเมตรบ่นะ
ก็ สามเมตร
สามเมตร
เท่าไร
เดี๋ยวในช็อตปะ
สองเมตรสี่สิบ
มาแทกมึงดูใหม่อะไรมาทึงอยู่บ่ เขาบ่ทึงในใต้หาได้เนาะ
โล
สองเมตรสี่สิบบ่
สองเมตรสี่สิบ
คอยเผื่อว่าสามเมตร ขยันบ่พอ ทึงบ่ ใกล้เนาะ
กลาง
สาม
สุดดูสุดใหม่หันสามเมตรเท่าไร โอ้เมตรสุดเลย
นี่เลย
อ๋อสามเมตรเช้า
สามเมตร สามเมตรบ่ฮอดสาว
สองเมตรสิบเนาะ
สองเมตรสิบสามเมตรสิบ
สามเมตรสิบทุกคนเลย อืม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 
เถิงแล้วทำนี่
แป้นในพ่อบ่จะว่าแป้นเจ็ดสิบ
แปนบ่พอ
พ่อเนาะ
พอแล้ว
แต่ห้างบริกบเนาะมันบ่มีแนวกบเนาะ
บ่บ่ได้กบบุ้ยกบ
บ่มีแนวกบ
ไทยรู้เลย
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยเลย
ไม่สี่แปดได้ไม่สี่แปดสี่สิบเจ้าลายมึงดูสิพ่อบ่
โอ้ย พอพอ
ใส่ชิงหางเลยเนาะ
เออ
ไม่สี่แปดสี่สิบทุกคนเลย แต่ว่ายังบ่พ่อนี่สี่ยั่วนี่สอง สี่ยั่วสี่เนาะ
โอ้ย
สี่บันนี้มาใส่อันนี้เป็นหกเจ็ดยังเจ็ดแปดยังแปดโต้ทุกคนเลย
เจ็ด เจ็ด แปดตัว
ยังแปดโต้ บัดนี้สิสั่งน้ำอัน ไม่น้ำมาด้านนี่ก็แปดไม่สี่แปดนี่
นี่ก็
ขั้นมื้อนี้เจ้าบ่มีเวียกเฮ็ดกะคือว่าแล้วไอ้ต้นยังเป็นไข่เนาะให้เจ้าเฮ็ดอันหางมาด้านหักก็ได้มื้ออื่นคอยสิซื้อสังกะสีมาแล้วก็มุงเลย
บ่คอยยังยังอันนั้นยัง
ยังบ่ ยังบ่พร้อม
เมียคอยยังไข่ระยะคอยไข่
เอออาจารย์เจ้าไข่
เออคอยอันนี้คอยว่าอันนั้นเลย งานเวลามา
อ๋อ
ยังไข่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ลุก
อายะยังไข่เนาะ
ยังไข่
ป้าไข่ลายหรือคอยจนบ่อยากกล้ามา
โอ้ยถ้าตายเลยตัว ขึ้นเฮือนได้ตัวกองกอง
ก็ก็โพดว่าไข่เท่านี้เนาะ
ไข่โอ้ไข่มันเป็นหวัดเป็นเจ็บคอใช่ไหม กลัวมัน
ก่อนบ่เจ้าสีเขาไปหากันนี่ในใจ ว่าสิซื้ออันนั้นให้ไอ้ต้นลืมซื้อทุกคนพาปิดปาก
โอ้
มันจังบ่เทิงกันหนนะ สามารถสิติดต่อง่ายได้เสือนี่
คอยว่าผู้ใช้กันปากก็ยังย่านมันติด
ติดบ่
ติดคือเก่า
ติดทางใด
เอามันติดแล้วสมมติว่าเขาเป็นในเฮือนเฮาแล้วนี่แหละมันติดต่อได้
เข้าไปลิ้นเนาะ
โอ้ ติดต่อรถติดเบิ้งเฮือนนี่เขาไม่เท่านี่ก็หมดหมดเฮือนเลยกองกอง
อืม มันกองเลยบ่ใช่หรอกอืม
มุ้ยไฟลุก นี่เฮือนไม่เท่า
แม่น ทั้งนี้ก็ปุดปิดปุดปิดอยู่ทุกคนเลย
นี่ โอ้ย ปุดปิดปุดปิดเลย
คิดว่ามือได้พอใช่ไหมเห็ดว่าดู
ว่าแต่จะเขาเขาเช่าแล้วเขาจะมาโลด
อืม
เขาจะมาให้ อันนี้ยะคอยยังบ่ลุกยังบ่ทันลุก
โดยโดย
คันบอกบ่ยากคอยน่ะคอยคอยคอยได้บ้า
ค่าจงค่าจ้างนี่ก็บ่มีรายได้พอเอ้ยให้เฮ็ดซอยอ้ต้นหั่นแหละ
เอาคอยคอยคอยสิคอยคำนี้เด้อคอยสิเว้า
โดย
คอยสิคอยนำเจ้าเด้อ ห้า
ห้าล้าน
เออ
โอ้ค่าห้าล้านก็จ้างสร้างเลี่ยมพู้นแล้ว
เออถ้าได้เจ้าเจ้าชายคอยกัน
คิดว่าล้านช่องล้านนี่แหละบ่มีเงิน
เอาคอยคอยชี คอยกับโบมีคือกันเขาพอให้เลยก็ออกเนี่ยแอมเนี่ยแกทำนั้นแหละ
ปาดเถอะทุกคนเลยเบิ่งถ้าถามสร้างเหลี่ยมก่อนเด้อสันเด้อ
เออเออเอา
คันสร้างเหลี่ยมว่า ซ้ำราคานั้นได้ก็สิให้สร้างเหลี่ยมเฮ็ดเลย
เออเอาทำเบิ่ง
ถามเบิ่งก่อนเนาะ
อืมทำเบิ่งก่อนนะ ถ้าอ่าจะทำเบิ่งก่อน
โด
สมมติว่าคันว่าเขาว่าให้ได้ให้เขาเฮ็ด
อืม ไปเข้าห่มก่อนไป
ไป
บ่ได้ทุกคน
อืม
มาเว้ากันกับเพิ่นดีๆก่อนเนาะ
เออ
เอานั่งพี่พอ โอ้ฝนก็ตกคนเลย
โอ้
ตกแล้ววันนี้ เล่าว่าจากไรหาทุกคนและก็เฮาว่าสิให้เพิ่นล้านช่องล้านนี่บ่ได้เนาะพอเนาะ
บ่ได้แล้วคอยกับผมนี้ก็คอยคอนคุณเจ้าอีก
โอ้ค่อยคิดว่าเจ้าสิเฮ็ดช่วยอ้ต้น
ช่วยกะเออช่วยก็ช่วย
เพราะว่าทางเฮาในงบประมาณก็บ่หลายแต่ว่าเฮาอยากซื้อไม้ให้อ้ายเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้อ้ายเพิ่นให้อ้ายเพิ่นได้เฮาก็บ่ได้ได้นำเพิ่นดอกทุกคน
ครับ โดย
แต่ว่านั่นแหละก็เลยว่าถามไอ้ต้นว่าไอ้ต้นว่าเจ้าแอมได้บ่คนเดียวเพราะว่าไม้นี่เฮามีแต่งบอัน
เออ
ซื้อเข้ามาไม้ให้เจ้าให้เจ้าเฮ็ดเองหั้นนะ
เออ
เพราะว่าเฮาให้เพิ่นเฮ็ดก็ทุกคนเฮาก็อยากให้เพิ่นได้อยากให้เพิ่น
โดยโดย
บรรเทาหั้นแหละเฮาก็
โดย
บ่แม่นว่าเฮาเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาสิมาอยู่นำเพิ่นบ่ได้แม่น
โดย
เฮาตั้งให้อ้ายเพิ่นหั้นนะ
โดย
แต่ว่าในเมื่ออันเพิ่นขอไปสิแล้วเฮาก็สิถามทางสังเหลี่ยมก่อนเนาะทุกคนแล้วเฮาก็สิเว้ากับผู้ใหญ่ทางเฮาลองเบิ่งเนาะ
เออ
ที่แรกข้อยคิดว่าอันสิให้เจ้าล้านสองล้านคิดว่าเจ้าสิซอยอ้ายต้น
อืม
แต่ทั้งเพิ่นก็บ่มีเพิ่นว่าเนาะ
โดย
เพิ่นก็อยากขอนำสี่ล้านซะเพิ่นว่าคันว่าบ่ได้
อย่าคอเอออย่าคอน้ำสี่ล้าน
สุดในสี่ล้านเลย
เออสุดเป็นสี่ล้านเลย
อ๋ออืมๆ
คันว่าได้คันว่าคันคันว่าได้คันว่าบ่ได้ก็ลดอันนั้นก็เฮ็ด
คันเป็นได้จังสิบอกนำหลังเนาะ อื
เอาไว้
มอืมอืมลดอันนั้นเท่าไรเจ้าคิดว่าเจ้าเฮ็ดได้พอ
สามห้า
สามล้านห้า
เออสามล้านห้า
สุดนะฮะเนาะ
สุด
สามล้านสองล้านนี่ถือว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้ว
อืมอืม
คอกะถ้าว่ามันแม่นอยู่ในนี่มันฟ้าเวียกไปง่ายมันอยู่ฟ้าบ้านใกล้พุ่น
อืมอืมอืม
บ้านนาปงพุ่น
น้าป่องเนาะพอเนาะ
นาปง
เพื่อสิฮอดพี่พอแห้งเนาะ
พอแห้ง บัดความน้ำความในโอ้ ยากน้ำเพื่อน้ำความเขาเรียกให้ความให้เขานี่ก็มาก็เขาเมื่อแล้วได้กลับคืน กลับคืนผู้นี้ลงเมื่อฮับจังหวัดได้มา
อื มอืมอืม โดยทุกคนเลย แต่เครื่องเจ้าครบบ่บ่มีเนาะมีแต่กระสปะ
เออมีแต่เฉพาะคอนตีมันเท่านั้น
อืม ปตีมาเท่านั้น เฮาสิถามเบิ่งทั้งสางเหลี่ยมอีกเทื่อหนึงเด้อ
อยาก
ว่าสิเป็นแนวใดเอาทุกคนเฮาสิไปถามทางสางเหลี่ยมลองเบิ่ง
เออ เอาถามเบิ่ง
โดย
คันว่าเขาว่าเฮ็ดได้ก็ให้เขาเฮ็ด
โดยและสิบอกพออีกเทื่อหนึงเด้อพอเด้อ
โดย
โดยโดยไปไปก่อนเด้อตอนเด้อ
เอา
โดย อะไร เอาเฮ็ดละครให้โอ้ เจ้าสิกินหยังซัมมื้อแลง
เอาก็กินยังกินเลย
<laughs> โอ้ยทุกคนได้เพิ่นเอาเฮ็ดให้เนาะ
เออเอาอันนั้นแบบนั้นแหละ
เออแบบนั้นเนาะพอเนาะ
โดย
เอาขอบใจหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ
เออขอบใจขอบใจ
ขอบใจหลายๆบืนกันสิซื้อสังกะสีมาทุกคนเลย
ขอบใจหลายๆอ่า
เอาก่อนอื่นเฮาสิไปถามทางสางเหลี่ยมเพิ่นก่อน เอาสบายดีสาม ทุกคนได้เฮากะสิได้มาถามสางเหลี่ยมอีกเทื่อนึงเนาะเฮาจะถามแล้วเฮากะสิพิจารณาเบิ่งใหม่หั้นนะสางเอ้ย ก็ อุกใจแหละทุกคนบ่าวสัญญาก็ได้เนาะ
<laughs> อุกใจอะ
เอาอุกใจแห้งเลย
ใจเรื่องยังเลย
เพราะว่าทั้งเพิ่นก็อยากได้ห้าล้านเพิ่นว่าคำว่าได้ห้าล้านสี่ล้านหรือว่าสามล้านห้าเพิ่นว่าแบบนั้น แต่ว่าอัน คิดอุกที่แรกเฮาคิดว่าสิซื้อไม้ให้ต้นให้ต้นเฮ็ดกับพี่อ้ายเพิ่นทุกคนเนาะบัดนี้พี่อ้ายเพิ่นก็ว่าบ่มีเพิ่นก็เสียเวลาเวลาเนาะ ก็เลยเฮาก็มาถามสังเลี่ยมใหม่อีกทุกคน ว่าอันทั้งเกาะออก และก็มุ่งนำมาด้านไล่ไปได้เจ้าสิเอา
เอาสี่ล้านนะ
สี่ล้าน เกาะนี่คือเกาะแบบนี้ได้เบิ่งเบิ่งสิแต้มพื้นที่ให้ อันนี้เฮือนเก่าแม่นบ่
เนี่ย
เฮือนเก่าแบบนี้เนาะ
เนี่ย
แล้วให้เจ้าเกาะออกมาห้องนึงนี่
อืม
แล้วก็ย่าวมาเลยได้
เนี่ย
นี่มันเป็นแบบนี้
ก็ออกสี่เสาอีก
ก็ออกสี่เสาเข้าใจติ
อืม
ห้าบ่แม่นสี่เพราะว่าเฮือนห้องหนึ่งหันมันมีสามเสาเด้
ห้องหนึ่งสามเสาแล้วก็ตั้งเสาหนึ่งเลย
โดยเสากลางหันเสาหนึ่งเด้ ก็ค่อยซื้อมาหาเสา
แม่นว่าหาเสา
เสาเล่าหันสามไดสามเหลี่ยมหนึ่งสองสาม
แม่นว่าสามแล้วก็ทั้งนี้
ก็ค่อยซื้อมาก็สามนี่มันครบกับตัวนี้ก็ซื้อมาเป็นห้า
โอ้แม่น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  แม่นแม่นแม่น
เออก็เป็นห้า
แม่นแม่นแม่น
ก็ออกใบสั่นแต่ว่าบ่ได้เซาะ จะเสียเอาน้ำลายไปได้
เอาสี่ล้าน
สี่ล้านคันเซาะได้สั่น
ไปสอโยมแพงเลยน้ำมัน
เอาคันน้ำมันคอยได้แบบว่า
อยู่หกล้านเจ็ดล้านหกล้านนั่นนะ เจ้า
หกล้านน้ำมันคอย คันน้ำมันเฮาหกล้านทุกคนเพิ่นว่าเนาะ คันว่าน้ำมันเจ้าได้สั่น
โอ้ก็ให้แพง
เท่าไรอีกแพงเว้ามาดู
โอ้เจ็ดแปดล้านเนาะ
เจ็ดแปดล้าน อ่ะเจ็ดล้านหรือแปดล้านเว้าเบิ่งเดียวแล้วนะ
แปดล้าน
เออ
เออ
นะทุกคนก็มีแต่เฮากับสิถามทั้งผู้ใหญ่ทั้งเฮาก่อนเนาะ ว่าเป็นไดได้กะเอาตำวานี่แหละเนาะ เอาจะได้ก็ขอบใจหลายๆเด้อสั่งเด้อ
ได้เลย
เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวสัญญาสิได้จบเพียงเท่านี้จะได้ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี